สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ ดีนะเนี่ยวิ่งหนีฝนทันนะคะ <laughs> ดีแล้วที่เมื่อกี้เราไม่ตัดสินใจไปที่ที่เราจะกำลังจะไปกันนะคะกี้ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเรามาที่วัดหลวงพ่อมงคลบพิตรก่อนนะคะฝนตกทุกคนเห็นไหมฝนตกเห็นไหมคะ ตกเยอะซะด้วยนะคะแต่คิดว่าคงตกไม่นานนะคะ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะคะปกติก็ฝนตกก็ต้องเข้าไปอยู่ในร่มเลยนะคะแต่วันนี้เราอยู่ในศาลาเราก็เลยได้มีโอกาสเห็นวิวรอบๆตรงนี้ไปด้วยนะคะทุกคนอันนี้วิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรเห็นปะ นะ ที่ลืมบอกไป วันนี้เขาเปิดให้เข้าไปกราบพระด้านในวิหารแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าเขาเปิดมาตั้งแต่วันไหนแต่ว่าผ่านมาทุกวันก็เห็นยังมีป้ายอยู่แต่วันนี้เขาเอาป้ายออกแล้วนะคะแล้วก็คนเข้าไปกราบพระข้างในได้แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหม <laughs> รับรองพรุ่งนี้คนต้องเยอะแน่นะคะอยุธยาแล้วก็เท่าที่ดูแล้ว ที่เห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาตัดหญ้าบริเวณโบราณสถานทั่วจังหวัดเลยนะคะทั่วพื้นที่ของเกาะเมืองเราเนี่ยแหละนะคะ คิดว่า อย่างไวก็น่าจะเป็นวันที่15หรือไม่พรุ่งนี้เขาก็อาจจะเปิดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ได้โทรไปถามเลยนะคะ แต่ถ้าอย่างช้าก็น่าจะสิ้นเดือนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะคอยติดตามดูแล้วกันเพราะ ถึง ในส่วนของอุทยานประวัติศาสตร์เข้าไม่ได้แต่วัดต่างๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าไปกราบพระได้ทั้งหมดนะคะคือวัดรอบนอกที่คุณไม่ต้องเสียเงินเข้าไปอ่ะนะคะรอบนอกเข้าได้หมดนะคะ
สนับสนุนแบบไทยกับ
แต่วันนี้กี้ขออนุญาตไม่เข้าไปด้านในวิหารนะเดี๋ยวเราจะไปที่ที่เราจะไปกันเมื่อกี้ไปยืนไหว้ท่านอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะแต่ปกติกี้ก็
ให้ ซึ่งเคย
ผ่านที่นี่อยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ
มันสามารถ
ข้างในก็คนก็เยอะดีค่ะ แต่คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่านี้นะคะวันนี้เป็นวันศุกร์กันเนาะ อ่ะหยุดตกละ เดี๋ยวก่อนนะคะรอสักพักหนึ่ง
พิมพ์คำว่า
มันยังตกปล่อยๆอยู่อ่ะเดี๋ยวเป็นหวัดนะคะเดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวได้นอนยาวเลยคราวนี้อดพาทุกคนออกมาเที่ยวเลยนะคะ เดี๋ยวกี้ให้ดูวัดพระศรีสรรเพชญหน่อยดีไหม
แล้วท่านก็
วัดพระศรีสรรเพชญก็ยังเข้าไม่ได้เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ก็ โอเคอะเป็นไปตามที่ทางจังหวัดเขา มีมาตรการนะคะควบคุมโควิด -19 กันอยู่ใช่ไหมก็ ต้องทำตามนโยบายของแต่ละจังหวัด ทุกคนต้องไม่เห็นชัดแน่เลยทุกคนเห็นไหม ที่ต้องไปยืนข้างล่างอ่ะแต่ตอนนี้ฝนมันยังตกอยู่อ่ะ แป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเก็บภาพไปให้ดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินลงไปดูข้างล่างกันนะไหม แอบส่องให้เห็นว่าพระศรีสรรเพชญเห็นไหม เป็นเดือนกว่าแล้วนะคะที่เขายังไม่เปิดให้เข้าไปข้างในใช่ไหมเดือนกว่าแล้วค่ะ ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะไม่เปลี่ยนไป แต่จริงๆแล้วควรจะรีบเปิดให้เข้าไปดูโดยไวนะคะเพราะว่าที่ว่าโบราณสถานมันก็เหมือนบ้านคนอะนะคะยิ่งปล่อยให้แบบคนไม่มาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งเสื่อมโทรมไปเร็วนะคะเหมือนบ้านเราอะถ้าบ้านเราไม่มีคนอยู่อย่างเงี้ยมันจะโทรมเร็วกว่าบ้านมีคนอยู่นะประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นค่ะคิดว่าคงในเร็ววันนี้นะคะเดี๋ยวทุกคนก็จะ ได้มาเที่ยวที่วัดพระศรีสรรเพชญกันเหมือนเดิมนะคะมีคนถามที่ตลอดเลยว่าเปิดเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่นะคะก็ โทรไปถามที่ศูนย์อุทยานประวัติศาสตร์เขาดีกว่าเพื่อความชัวร์เพราะว่า บางทีเขาก็อาจจะมีการเลื่อนหรือเปล่าที่ไม่มั่นใจแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสักกลางเดือนก็ลองดูนะคะลองดูแล้วกันคอยติดตามชมค่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในเอ้ยพาไปดูด้านในไม่ได้เดี๋ยวพาไปเลาะกำแพงวังดูเอ้ยกำแพงวัดดูแล้วกันนะคะเก็บได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นอ่ะให้ดูอีกทีว่าพระศรีสรรเพชญ ใครคิดถึงวัดพระศรีสรรเพชญอดใจรอคอยนะคะไม่นานเกินรอค่ะโอเคนะ ฮัลโหลค่ะทุกคน เป็นไงทุ่มเทไหม คือเมื่อกี้เดินลงมามันก็หยุดตกแล้วนะคะพอลงมาตกอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตถือร่มไปด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวกี้จะต้องไปตรงอื่นแล้วนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะคะทุกคนเห็นว่าข้างหลังเป็นวัดพระศรีสรรเพชญ เดินไปใกล้กว่านี้ไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าพื้นมันเละมากเดี๋ยวตกลงไปในบ่อนะคะแล้วรองเท้ามันก็จะเป็นรอยดำๆเดี๋ยวไปย่ำที่อื่นเกรงใจเขานะคะ วัดพระศรีสรรเพชญค่ะทุกคนเห็นป่ะ งามขนาด นี่คือเจดีย์3องค์ที่อยู่ข้างหลังเรานะคะแต่กำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะตอนนี้เนี่ยเขายังไม่เปิดให้เข้าไปด้านในนะคะกี้มาแอบส่องด้อมๆมองหลายรอบแล้ว นะคะเมื่อกี้คุณป้าบอกว่าเปิดประมาณวันอังคารหน้าแต่ถ้าจะให้ชัวร์นะคะโทรไปถามที่อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยานะคะมีเบอร์ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตก็เจอค่ะถามเขาว่าเปิดเมื่อไหร่นะคะเพราะกี้เคยโทรไปถามเขาบอกบางทีมันก็เลื่อนมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยเอาให้ชัวร์โทรไปถามก่อนละกันนะคะเนี่ยค่ะ วัดพระศรีสรรเพชญนะคะ ดูดิแล้วฝนนะมันก็ตกเป็นหย่อมๆใช่ป่ะดูดิ <laughs> กี้กลัวเป็นหวัดไงไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวเป็นหวัดแล้วเดี๋ยวนอนยาวอย่างที่บอกนะคะเดี๋ยวนอนไม่สบายน้ำมูกไหลไอกระแดกกระแดกก็โหคราวนี้ไม่ได้พาออกไปเที่ยวเลยนะคะเดี๋ยวเราเดินไปตรงนั้นหน่อยดีกว่าค่ะทุกคนทุกคนจำตรงนี้ได้ป่ะ ข้างหลังกี้มันเป็นกำแพงของวัดพระศรีสรรเพชญที่มันเหลืออยู่จำได้ไหม กี้เคยบอกทุกคนว่ากำแพงวังของอยุธยาเราเนี่ยนะ มันจะมีเหลือเป็นส่วนๆนะมันไม่ได้เหลือทั้งหมดหรอก มันจะเหลือตรงแถวๆตรง ก่อนถึงวัดธรรมิกราชตรงนั้นอ่ะเหลือส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เหลือตรงบริเวณข้างหลังพระที่นั่งบรรยงรัตนาถทางด้านเขตพระราชวังหลวงชั้นในนะคะทางฝั่งทิศตะวันตกอ่ะตรงนั้นเหลืออีกหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปทางแถวแถวเขตพระราชฐานเขตพระราชวังหลวงชั้นในเหมือนกันเขตพระราชฐานชั้นในอ่ะทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้แถวแถวพระที่นั่งทรงปืนนะคะตรงนั้นก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นเชิงเทินเล็กๆอยู่นะคะตรงนั้นก็เหลืออยู่อีกหน่อยหนึ่งเหมือนกันอีกนะคะ ส่วนที่เหลือตรงอื่นอ่ะมันก็จะเหลือไม่เต็มละนะคะสาเหตุเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันพังด้วยนะคะเสียหายโดนเผาอะไรต่างๆนานาแล้วก็ตอนช่วงที่ รัชกาลที่1ท่านสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีการได้เอาอิฐจากกำแพงวังของอยุธยาเราไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะมันก็เลยเหลือไม่มากนะคะเดี๋ยวเราเดินไปทางหน้าตรงนั้นบ้างดีกว่าแต่บอกก่อนนะคะว่าเขาปิดนะ เราก็เลยต้องทำตัวเป็น พวกถ้ำมองนะคะแอบส่องเขาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะคะมาส่องทุกวันเลย มีคนถามมาว่าทำไมไม่เข้าไปข้างในโอ้ยถ้าเขาให้เข้าไปข้างในจะมาส่องข้างนอกหรือไงเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะคะ ทุกคนมันเละมากเลยนะเดี๋ยวใจเย็น วันนั้นกี้ไปเดินที่เขตพระราชวังโบราณใช่ป่ะย่ำลงไปในหญ้าน่ะไอเราก็คิดว่ามันเป็นหญ้าล้วนๆไงจุ่มลงไปปุ๊บจมลงไปทั้งขาเลยค่ะวันนั้นเข็ดเลยนะคะไม่เอาเลยต้องดูให้ดีก่อนว่ามันเดินพอไหวเปล่านะคะทุกคน อย่าลิงโลดมากค่ะเดี๋ยว <laughs> รองเท้าอาจจะจมลงไปได้ทั้งอันเลย นี่ค่ะทุกคนตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวเวลามาเขาก็จะมาถ่ายภาพกันตรง ริมกำแพงตรงนี้ค่ะเห็นไหม มันมีหลายจุดอะที่สามารถจะเห็นเจดีย์3องค์ได้ นะคะแล้วก็ไปทางด้านตรงอนุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทองทางด้านทิศตะวันออกใช่ไหมคะตรงนั้นก็จะเห็นแต่ว่ามันจะ ใกล้กับในส่วนของพระที่นั่งจอมทองมากกว่านะคะเนี่ยค่ะ <laughs> หลายคนคงนึกในใจว่าแค่กูเห็นเสาไฟกูก็รำคาญจะแย่มึงยังเสือกถือร่มอีก <laughs> ก็ฝนมันตกอะนะคะทุกคน เข้าใจหน่อยนะคะทุกคน ทำงานหน้าฝนก็อย่างเงี้ยแหละค่ะมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ ถึงได้บอกว่าการมาท่องเที่ยวเนี่ยนะคะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยโหทำไมไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้อันนี้มันคือชีวิตจริงค่ะทุกคนบางทีแดดมันร้อนมากนะคะบางทีฝนก็ตก บางทีลมพายุก็แรงมากนะคะนี่คือสิ่งที่จะต้อง ทำแบบนี้อยู่นะคะไม่งั้นเดี๋ยวไปเดินตากฝนเดี๋ยวใครไม่รู้คิดว่ามึงบ้าปะเนี่ยยืนตากฝนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ที่ใช่ไหมอ่ะทุกคน ยังปิดอยู่ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยว ฝนมันยังตกอ่ะคุกกี้ก็อยากจะเอาร่มลงออกนะแต่ว่ามันตกเดี๋ยวเปียกไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไม่สบายเนี่ยค่ะ รอคอยค่ะอย่างที่บอกนะคะเมื่อกี้คุณป้าบอกว่าวันอังคารเปิด ก็ถ้าเขาเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมเป็นวันแรกนะคะเพราะว่า จริงๆอยุธยาเรามากันครบโอ้โหอยุธยานี่ มีตรงไหนที่กี้ยังไม่ได้พาไปเนี่ยไม่มีหรอก มีส่วนน้อยมากอะนะคะมีแต่บางจุดเท่านั้นที่ยังไม่ได้ไปนะคะแล้วก็ ในส่วนของวัดพระศรีสรรเพชญเองนี้เราก็มากันบ่อยๆนะคะมากันบ่อยซะจนแบบ เจ้าหน้าที่คงแบบเบื่อขี้หน้าแล้วอะมึงมาไหมนักหนาอะไรประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวกี้ขอถ่ายบริเวณถ่ายกล้องหน้าเนอะ แอบส่องกล้องหน้าหน่อยนะคะเดี๋ยวเอามือลอดเข้าไปในกำแพงในรั้วเขาหน่อยดีกว่าจะได้เห็นเจดีย์ชัดๆนะคะทุกคนกี้จะไม่เดินไปตรงอนุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทองนะฝนมันตกนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปในที่ที่เราจะไปกันแล้วนะคะโอเคนะ โอเคค่ะทุกคนเห็นไหมนี่ แอบเอามือลอดเข้ามาในลูกกรงเขานะคะ จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ควรทำไหมเนี่ย กี้ไม่ค่อยอยากทำอะไรที่มันผิดระเบียบเขาเลยนะเดี๋ยวเขาจะว่าเอานะ น่าจะได้อยู่มั้งไม่เป็นไรหรอกแต่เสื้อดิฉันจะเปื้อนทุกกรงเอาสิเนี่ย ทุกคนอันนี้วัดพระศรีสรรเพชญค่ะยังไม่เปิดนะย้ำกันอีกทีหนึ่ง นะคะเปิดแล้วเดี๋ยวจะพามานะใจเย็นๆค่ะ ทีเวลาเขาเปิดก็ไม่มากันเนาะแล้วทีเวลาเขาปิดก็แหม นะคะบางคนที่บอกว่าอยากจะพามาวัดพระศรีสรรเพชญอะต้องไปย้อนดูนะเพราะว่า ช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะที่มาวัดพระศรีสรรเพชญนี่2 เดือนเต็มๆอะ เกือบจะทุกวันเลยนะคะก็น่าจะเก็บภาพไปให้ทุกคนได้เกือบจะหมดแล้วนะ ทุกจุดเลยนะคะในส่วนของโบราณสถานทุกจุดเลยที่อยู่ในเขตวัดพระศรีสรรเพชญนะคะรวมไปถึงเขตพระราชวังหลวงแล้วก็พระราชวังโบราณทางด้านหลังทางด้านทิศเหนือด้วยนะคะไปย้อนๆดูเอานะคะทุกคนกี้จำไม่ได้หรอกว่า EP อะไรบ้างนะมันเยอะมากจริงๆนะคะ โอเค ยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะทุกคน เจดีย์3องค์นะคะแบบเขาเรียกว่าเป็น แบบ ทรงระฆังแบบลังกานะคะ สร้างตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะประวัติคงไม่ต้องพูดแล้วมั้งคะเราพูดประวัติกันไปหลายพันรอบแล้วนะคะ search ดูในอินเทอร์เน็ตก็รู้ค่ะทุกคนนะคะ โอเคเนาะ ไปเดี๋ยว ไปในจุดที่เราจะไปกันดีกว่านะคะกี้ว่าได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะช่วงนี้น่าจะได้เวลาแล้วด้วย ไปช่วงนี้น่าจะได้เห็นภาพที่มันชัดเจนด้วยแหละโอเคนะไปตามมาเลย